สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ผม Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ ก็กลับมาพร้อมกับเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมัน วันนี้เบาๆนะครับ เป็น ผักละกันผักจะเรียกว่าผักหรือว่าผลไม้ มันเป็นพืชหัว นั่นก็คือฟักทองนะครับจำได้ว่าผมทำฟักทองอบในหม้อทอดไร้น้ำมันไป แต่ทีนี้มีคนถามมาว่า สมมุติว่าถ้าเรา อบธรรมดากับห่อฟอยล์เนี่ย มันจะฉ่ำเหมือนมันหรือเปล่า มันจะเหมือนนึ่งไหมเออ อันนี้ก็น่าคิดเนาะ เลยเอามาลองดู วันนั้นมีฟักทองเหลืออยู่ ปิ้งมาแล้ว อันนี้เป็นฟักทองญี่ปุ่นนะครับ ผมซื้อมาจากโครงการหลวงและ ใช้ไปนิดนึงแล้ว เห็นไหมยังเก็บได้สบายอยู่เลย เนี่ยเราจะใช้อันเนี้ยไม่เยอะหรอก ประมาณสักซีกหนึ่งนะครับ อ่ะไปลองทำกันดีกว่า นี่นะฮะฟักทอง ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้มีรอยผ่าไว้นิดนึงแล้ว เปลือกมันแข็งหน่อยนะ ระวังมือมากเลยเนี่ย อันนี้เก็บไว้ทำอย่างอื่นได้อีก อืม จะเอาเม็ดมันออกก่อนดีกว่าเนาะ จะได้แบ่งเท่าๆกันให้เห็นไปเลยว่าเออมัน อ่าเดี๋ยว ขอหาตัวช่วย เอาช้อนขูดนี้ก็ง่ายดีนะครับ อ่ะเห็นปะ อ่ะ เพื่อไม่ให้มันแบบหนาเกินไปเราจะแบ่งเป็น สี่ส่วนนะครับอ่า ก็มีมันหนาบ้าง บางบ้างนะประมาณนี้ อ่ะ เคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นส่วนที่เราจะใส่ไปเลยนะส่วนอันนี้เราจะใส่ใน กระดาษฟอยล์นะครับ อ่ะ ปิดหัวปิดท้าย เหมือนห่อหมกเลยเนาะ ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะไปใส่ในหม้อทอด จะปรับไปที่ สองร้อยองศาเลยนะครับแม็กซ์สุด สัก สิบนาที สิบนาทีผ่านไปนะครับเราจะมาเปิดดูกันเนาะ มี ไม่ไหม้บ้าง ขอกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ ในนี้ก็จะกลับด้วยนะเดี๋ยวหาว่าไม่เท่าเทียมกัน <laughs> อ่ะเอาด้านนี้ขึ้น ใส่เข้าไปแล้วเราก็จะเอาอีกสิบนาทีนะครับ อ่า สิบนาทีอีกด้านหนึ่งผ่านไปนะครับอืม อันนี้มันดูแห้งๆเลยเนาะ แต่ข้างในเนี่ยยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ มาแล้ว ขอใช้ที่หนีบก่อน ตัวช่วยเดี๋ยวมันร้อน อันนี้คือห่อฟอยล์ อ่ะ อันนี้ก็คือยังร้อนอยู่เนาะห่อฟอยล์เนี่ยนะ อืม เห็นไหมครับความแตกต่าง เนาะ อันนี้คือเหมือนนึ่งเลยอะเหมือนนึ่งเป๊ะเลยอันนี้เหมือนย่างเหมือนย่างเตา นะที่มีตะแกรงอันนี้เหมือนนึ่งเลยเนาะเดี๋ยวลองไปชิมให้ดูนะ นี่นะครับเป็นฟักทองญี่ปุ่น อ่า ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับอันนี้แบบที่แบบว่าเอาหั่นแล้วไปวางเลยนะครับจะมีลักษณะ เป็นแห้งๆแบบนี้ เนาะ ส่วนอันนี้คือ เอาห่อกระดาษฟอยล์ มันจะเหมือนการนึ่งเลยครับ นะหม้อที่ผมใช้คือ Haier HAF K ยี่สิบห้า บี ทู ขนาด สองจุดห้า ลิตร ไฟ สองร้อย ด้านละ สิบ นาที กลับด้านอีก สิบ นาทีเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยเนาะอันนี้แบบห่อห่อฟอยล์เนาะเหมือนนึ่งเลยนะ อันนี้จะแห้งๆอันนี้ก็วางเฉยๆ อันนี้แบบห่อฟอยล์ก่อนนะ อืม นี่นึ่งชัดๆ เหมือนฟักทองนึ่งเลย ถ้าไปแช่น้ำเกลือก่อนนะครับแล้วก็มาห่อฟอยล์อย่างเงี้ย work เลย อันนี้คือแบบ หั่นแล้ววางเลย อ๋อ หนังมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยข้างในมันก็จะ สุกเหมือนกันนั่นแหละ อืม อันนี้ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับคือ มันจะมีกลิ่นของฟักทองย่างด้วยอันนี้นะ อืม หนังข้างนอกมันก็ไม่ได้เหนียวเกินไปคือมันกินได้หมดทั้งเปลือกอ่ะ อืม สรุปเลยคือฟักทองญี่ปุ่นในหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยห่อฟอยล์มันจะให้ความรู้สึกเหมือนการนึ่งนะครับถ้าเอาไปแช่น้ำเกลือก่อน เอามาห่อฟอยล์เนี่ยจะ มันๆเค็มๆหวานๆอร่อย ส่วน ที่แบบไม่ห่อเลยนะเอามาใส่ในหม้อทอดเนี่ยนะ จะให้ความรู้สึกเหมือนกับการย่าง การย่างบนเตาอ่ะจะมีกลิ่นของฟักทองออกมาได้ชัดเจนมากเลย มีกลิ่นหอมๆของฟักทองออกมาด้วยเหมือนการย่างเลยนะครับแต่ว่าจะไม่ฉ่ำเหมือนกับที่ห่อฟอยล์นะอ่ะอันนี้คือสรุปแล้วนะครับอยู่ที่หม้อทอดไร้น้ำมันของแต่ละคนด้วยนะครับของผมเป็นขนาดเล็กอืม Haier สองจุดห้า ลิตรเนี่ยมันทำได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็คุณพ่อบ้านแม่บ้านมีหม้อรุ่นไหนก็ลองไปทำดูนะครับถ้าหากว่าอ่าชอบนะครับฝากกดติดตาม Family Man พ่อบ้านงานครัวด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้ามีคลิปใหม่ๆมาเนี่ยรับรองไม่พลาดแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ